สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับนายพงศพัศภูมิพัฒน์นะครับผม
สวัสดีครับอยู่ผมนายวรรธนะ วรรณสิงห์นะครับ
สวัสดีครับผมสรวิศ บริวาทครับ
วันนี้เราจะมาอ่านข่าวกันนะครับผมมันมีชายหน้าตาดีคนหนึ่งนะครับก็เดินไปที่หน้าธนาคารแห่งหนึ่งใช่ไหมครับเดินไปแบบไม่รู้เดินไปทำไมนะผมก็ไม่เข้าใจก็เรามาดูกันนะครับผม จากกรณีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับได้โพสต์ภาพและข้อความในเพจปณีนิเวศอะไรนี่นะเพจที่ประชานิเวศ3ตามหาญาติชายคนหนึ่ง
หนุ่มครับ
ที่เดินแก้ผ้าในที่สาธารณะหากรู้จักขอให้ติดต่อที่โรงพักประชาธิเบศร
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บริเวณหน้าธนาคารแห่งหนึ่งหมู่บ้านประชานิเวศ 3 ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนนทบุรี เพื่อสอบถามเหตุดังกล่าวโดยพบกับเจ้าหน้าที่รปภ.ของธนาคารให้ข้อมูลว่าเมื่อเวลาประมาณ 8:37 น.พบชายไม่ทราบชื่อหน้าตาดีเนื้อตัวสะอาดอายุประมาณ 25-30 ปีไม่สวมเสื้อผ้าเดินอยู่ริมถนนหน้าประตูธนาคารอยู่ใกล้ตู้ ATM จากนั้นเดินไปมาสักพักมีลูกค้าเริ่มมาใช้บริการที่ตู้ ATM และเข้ามาทำธุรกรรมบางอย่างแล้วสร้างความหวาดกลัวให้ประชาชนจากนั้นชายดังกล่าวได้เดินไปมาตามทางเท้ามุ่งหน้าไปทำการแขวงท่าทรายซึ่งห่างไปประมาณ100 เมตร จากนั้นสอบถามนายเต๋านามสมมุติอายุ 50 ปีพนักงานร้านอาหาร ห้างจากธนาคาร
เราไปสอบถามคนอยู่ใกล้เคียงและแวกใกล้เคียงกันนะครับ
ไอ้หนุ่มเราจะไปไหนต่อ หนุ่ม หนุ่มครับ บ้านอยู่ไหนเนี่ย
โอเค
พูดไทยดิ
โอเค
พูดไทยดิ
โอเค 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 โอเค
พูดภาษาไทยเยอะ
จากการสอบถามนายเต๋านามสมมุติอายุ 50 ปี พนักงานร้านอาหาร ห่างจากธนาคารประมาณ 10 เมตร กล่าวว่าเมื่อเช้าประมาณ 8:30 น.ชายคนดังกล่าวเดินผ่านที่หน้าร้านไม่สวมเสื้อผ้า เดินกางแขนออกทั้งสองข้าง เนื้อตัวสะอาดหน้าตาดีไม่พูดไม่จานะครับ เดินโชว์ร่างกายตนไม่เคยเห็นหน้า และไม่รู้ว่าคนที่ไหน เขาไม่ได้คลุ้มคลั่งหรืออะไรอาละวาดอะไรนะครับ จากนั้นเขาเดินมุ่งหน้าไปแขวงท่าทราย สอบถามรายต่อไปนะครับ นางสาวสดใสอายุ 45 ปี แม่ค้าขายกาแฟรถพ่วงข้าง เล่าว่าเมื่อช่วงประมาณ 6 โมงนะครับ ตนขับรถจักรยานยนต์มาจอดขายกาแฟหน้าธนาคาร เห็นน้องผู้ชายยืนอยู่หน้าธนาคารแล้วสักพักเขาก็ถอดเสื้อ แล้วก็ไม่ใส่เสื้อกลับตามเดิม พอเจ้าหน้าที่รปภ.ทางธนาคารมา ทีนี้เขาแก้ผ้าถอดเสื้อ เสื้อผ้าออกหมด เจ้าหน้าที่รปภ.ได้บอกให้ใส่เสื้อผ้าเขาก็ไม่ใส่ แล้วน้องผู้ชายก็เดินไปเดินมา แล้วเจ้าหน้าที่ธนาคารออกเพื่อนำเงินเข้าตู้ พอเจ้าหน้าที่นำเงินเข้าตู้เสร็จ ทีนี้ก็ถอดเสื้อผ้าอีกแล้วก็นั่งตู้ ATM สักพักเขาก็ออกไปเดินมา แล้วหลังจากนั้นก็เดินไปแขวงท่าทราย เขาก็ไม่ได้มีอาการคลุ้มคลั่งอะไร เขาก็เดินไปเดินมาของเขา
ต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ทำการแขวงท่าทรายสอบถามเจ้าหน้าที่รปภ.ทราบว่าชายคนดังกล่าวเดินเข้ามาในที่ทำการเมื่อเวลาประมาณ 8:41 น.โดยไม่สวมเสื้อผ้าเลย ทางเจ้าหน้าที่ที่ได้ช่วยกันสอบถามและแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาให้มาควบคุมตัว ระหว่างนั้นชายคนดังกล่าวได้วิ่งเข้าไปในสำนักงานขึ้นไปที่ชั้น 5 เจ้าหน้าที่จึงได้รวบตัวจับกุมไว้ก่อนจะหากางเกงให้ใส่ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวไป หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจับตัวไว้ได้ โดยให้ชายคลั่งดังกล่าวนั่งสงบสติอารมณ์ หลังจากเจ้าหน้าที่ได้จับตัวไว้ได้ โดยให้ชายคนดังกล่าวนั่งสงบสติอารมณ์ที่มานั่งด้านหน้า เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามสอบถามว่าเขาจะไปไหนต่อ ชายคนดังกล่าวทำท่าทาง ยื่นมือและยิ้มพร้อมกับพูดคำว่าโอเค และคอสตอสตีสตอและโอเค แล้วก็โอเคอย่างเดียวนะครับ
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
โอเค
พูดไทยดิ
โอเค
พูดไทยดิ
โอเค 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 โอเค
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ได้ควบคุมตัวเพื่อตรวจสอบประวัติและติดตามหาญาติ ก่อนที่จะนำตัวส่งตรวจสภาพจิตที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า หลังจากตรวจสอบสภาพจิตแล้ว แพทย์ได้ลงความคิดเห็นว่าจิตไม่ปกติ ตำรวจได้นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาเพื่อดำเนินการรักษาต่อไป
มวยเด็ด 789 ครบเครื่องเรื่องกีฬามวย สัมภาษณ์เจาะลึกเกาะติดทุกประเด็นเด็ด ดูมวยสดไฮไลท์เกาะติดข่าวสารวงการมวย แหล่งรวมสังคมของคนมวย ต้องที่นี่ มวยเด็ด 789 ติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทาง Facebook Line YouTube และ TikTok ได้แล้ววันนี้
ดูสดได้แล้ววันนี้ มวยเด็ด 789 มวยแทนจากจังหวัดอุทัยธานี เพชรทุ่งนาเทศบาลขบะแก่ พบกับช้างศึกสิงห์คลองสี่กดวันนี้ช่องทรู
สวัสดีครับ ผมนายนราธิป พรหมน้อย
ผมนายปิยทัศน์ แจ้งวิจารณ์
วันนี้จะมาเล่าข่าวกีฬากันนะครับ หมดสภาพแล้ว ซันตัน จวก มาร์ติเนซ ใจเสาะไม่กล้าหันชื่อโรนัลโด้พ้นทีม
ในท้ายที่สุดคนเป็นผู้จัดการทีมต้องรู้ตัวว่าผู้เล่นคนไหนสร้างประโยชน์ให้ทีมไม่ได้ ไม่ว่านักเตะคนนั้นจะเป็นใครก็ตามคุณต้องมีความกล้าหาญพอที่จะตัดสินใจโดยไม่ต้องแคร์ว่าคุณจะทำให้ใครไม่พอใจ ไม่มีใครเถียงหรอกว่าโรนัลโด้มีเส้นทางนักฟุตบอลสุดพิเศษในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ในเกมวันจันทร์เขาเหมือนเด็กน้อยที่พกบอลมาเล่นในสนามแถวบ้าน และเมื่อเขาเบื่อเขาก็เก็บบอลกลับบ้านซะงั้น คนอื่นก็อดเล่นต่อ
ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับผม
จับได้แล้วครับดูหน้าจริงๆไหมฮะ
ค่ะ อืม
วันนี้ทางเจ้าที่ตำรวจชลบุรีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะเห็นหน้านะครับหน้าตาดีด้วยนะเห็นไหม
หน้าคมเข้ม
หน้าตาหล่อเลยนะคุณจิตดี
อืม
หล่อเลยอ่ะ
ค่ะ
คือผู้ชายคนนี้อายุ 22 ปีถูกจับกุมได้เนี่ยนะฮะที่รับสารภาพว่าเป็นคนในคลิปที่กำลังตามหากันอยู่สำเร็จความใคร่ต่อหน้าผู้หญิงท่านหนึ่งและผู้หญิงเขาถ่ายรูปเอาไว้ถามว่าทำไมถึงทำอย่างนี้เล่าเจตพินิจ
อืม เขาบอก สาเหตุเขาบอกว่าไปดูหนังโป๊มาแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะคุมไม่อยู่ก็เลยต้อง